ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจิตตายประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งนิโคลัส มิเคลสันลงสนามต่อเนื่องช่วย SV เอลเวอร์สแบกบุกคว่ำแฮร์ธ่าเบอร์ลินในครั้งนี้ไปได้แบบสุดยอดเลยนะเรียกว่าขึ้นรองจ่าฝูงเต็มๆเมื่อนิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยยังคงได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับเอสฟาวเอสเวอร์แบ็กสโมสรในศึกเยอรมนีบุนเดสลีกา2หลังถูกส่งลงมาฐานะตัวสำรองนาทีที่ 71 ของเกมบุกไปชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 2-0 เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาในเกมดังกล่าวนิโคลัสเกือบจะสร้างผลงานสำคัญหลังจากที่จ่ายบอลทะลุช่องสวยให้กับเพื่อนหลุดเข้าไปยิงในครั้งนี้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายบอลดันไปติดเซฟผู้รักษาประตูทำให้พลาดในการทำแอสซิสต์แรกไปอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของนิโก้ทำให้ได้รับคำชื่นชมและก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะไทยที่สร้างชื่อเสียงบนเวทียุโรปในครั้งนี้จากผลงานนัดนี้ส่งผลให้ SV เอเวอร์สแบกทีมของนิโคลัส มิเคลสันขึ้นรองจ่าฝูงในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของนิโคลัส มิเคลสันรุ้นตัวจริงครั้งแรก SV เอเวอร์สแบกเปิดบ้านรับการมาเยือนของไดนาโมเดนเซ่นในวันที่ 14 กันยายน เวลา 18:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิโคลัส มิเคลสันกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้สุภโชคตัวจริงก่อนที่จะลุยศึกคิงคัพในครั้งนี้กับทางด้านของฝั่งคอนเซซัปโรพบโอมิยะอาจิจาโดยงานนี้ตัวจริงก่อนจะลุยศึกคิงคัพ 2025 เมื่อเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยมีชื่อลงสนามเป็น 11 คนแรกให้กับคอนเซซัปโรในศึก J2 ในฤดูกาล 2025 นัดที่ 18 เปิดบ้านพบกับพนักของโอมิยะอาดิจาในวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยเกมนี้นับเป็นการคุมทีมเกมที่ 3 ของชินโกชิมาตะกุนซือคนใหม่หลังจากที่พาทีมลงเล่นมาแล้วมากถึง 2 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดและก็แพ้ไปอีก 1 นัดสำหรับพนักของสถานการณ์ล่าสุดคอนเซซัปโรนั้นลงสนามไปแล้วมากถึง 27 นัดเก็บได้ 37 แต้มรั้งอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนมีแต้มตามหลังเบลกันตาเซนไดทีมอันดับที่ 6 ซึ่งเป็นโซนเพลย์ออฟอยู่ 9 แต้มโดยยังเหลือโปรแกรมให้ลงเล่นอีก 11 นัดในฤดูกาลนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทย ในยุคของอิชิอิที่มีสุภโชคกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อกุนซืออิรักสั่งแข้งลุยคิงคัพโชว์ฟอร์มชิงตั๋วบอลโลกในครั้งนี้มาให้จงได้โดยเกรแฮมอาโนกุนซือทีมชาติอิรักกระตุ้น 23 แข้งชุดลุยศึกคิงคัพ 2025 ที่กาญจนบุรีให้พิสูจน์ผลงานเพื่อโอกาสในการติดทีมลุยคัดฟุตบอลโลกปี 2026 ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยการนี้ทางด้านของหลังจากที่ทีมชาติอิรักประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดทำศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 ณ สนามกรีบัวจังหวัดกาญจนบุรี เกรแฮมอาโนเฮดโค้ชของทีมได้ออกมากำชับลูกทีมอย่างจริงจังบอกว่าการเดินทางมาลงเล่นที่ประเทศไทยในครั้งนี้มีผลโดยตรงต่อการคัดเลือกนักเตะสำหรับศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยอาโนได้กล่าวบอกว่าการแข่งขันในประเทศไทยจะเป็นการทดสอบที่ดีสำหรับนักเตะอิรักเพื่อจะให้รู้ถึงระดับความสามารถในแมตช์อย่างเป็นทางการเป้าหมายของเราก็คือการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2026 ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในฟุตบอลอิรักผมมั่นใจนะว่าในรายชื่อชุดนี้และทุกคนเองต้องพิสูจน์ตนเองในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ผู้ที่พร้อมที่สุดจะได้ไปต่อกับทีมในเส้นทางฟุตบอลโลกที่เกิดขึ้นสำหรับโปรแกรม Kings Cup 2025 รอบรองชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 4 กันยายนที่สนามกรีบัวจังหวัดกาญจนบุรีเวลา 10 นาฬิกาอิรักพบฮ่องกงและก็เวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิจิผู้ชนะจะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศวันที่ 7 กันยายนขณะที่ทีมแพ้จะชิงอันดับที่ 3 ในวันเดียวกันในครั้งนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอิชิอิจะสามารถคว้าแชมป์ Kings Cup เป็นครั้งที่ 2 ในครั้งนี้ได้หรือไม่เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรไงเพิร์ธกอรี่เล็งคว้ามาริโอบาโรเทลลี่เสริมคมเอลิกในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะสโมสรเพิร์ธกอรี่แห่งทางด้านของฝั่งเอลีกออสเตรเลียแสดงความสนใจในการดึงตัวมาริโอบาโรเทลลี่หัวหอกวัย 35 ปีร่วมทีมโดยที่ผู้อำนวยการฟุตบอลย้ำหากได้ตัวจะเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าของทั้งสโมสรและก็ลีกในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยสโมสรเพิร์ธกอรี่ในศึกทางด้านของฝั่งเอลีกออสเตรเลียนั้นตกเป็นข่าวให้ความสนใจในการที่จะคว้ามาริโอบาโรเทลลี่กองหน้าชาว อิตาเลียนวัย 35 ปีมาร่วมทัพหลังนักเตะเคยเปิดเผยบอกว่าพร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอจากทีมในแดนจิงโจ้ในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้บาโรเทลลี่เองอดีตดาวยิงทีมชาติอิตาลีได้กล่าวอย่างชัดเจนแล้วในครั้งนี้บอกว่าถ้ามีสโมสรใดติดต่อผมในออสเตรเลียประตูก็เปิดกว้างอยู่แล้วในครั้งนี้ส่วนด้านสแตนราซาริดิชผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของเพิร์ธกอรี่ได้กล่าวถึงโอกาสดาวยิงรายนี้บอกว่า เอาละยังไงเขาจะเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าในครั้งนี้ของทางด้านของฝั่งของเราและเอริกมันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีนักเตะระดับนี้มาอยู่กับพวกเราเหมือนกับทางด้านของที่เรานั้นเคยมีนักเตะอย่างอาเรอันโด เดอะเปโอโรเดอะไวท์ยอร์กในอดีตและมันอาจจะยากนะแต่เราเองก็สนใจที่จะดึงเขาเข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้โดยบาโลเตลลี่เองเคยผ่านประสบการณ์การค้าแข่งกับสโมสรชั้นนำในยุโรปอาทิเช่นอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ซิตี้เอซีมิลานลิเวอร์พูลและก็ล่าสุดกับอาดาน่าดาเมียลสเปอร์ในลีกตุรกีทำให้การโยกมาเล่นในเอลีกครั้งนี้หากเกิดขึ้นจริงจะเป็นอีกหนึ่งเดียวที่จะสร้างความฮือฮาในวงการลูกหนังแดงจิงโจ้ในครั้งนี้ทันทีเลยก็ว่าได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตไงเบโรดป้อมบุภาหรือว่าชื่อเดิมชนานันท์ป้อมบุภายิง3เกมติดพาอยุธยาแจ้งเกิดในศึกไทยลีกเลยนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งชนานนท์ป้อมบุภานะฮะหรือว่าชื่อใหม่เดี๋ยวเป็นเบโรดป้อมบุภา ฟอร์มร้อนแรงที่สุดเลยยิงไปถึง3นัดติดต่อกันในสีเสื้ออยุธยาพาทีมน้องใหม่สร้างเซอร์ไพรส์ถล่มอุทัยธานี FC ไป 4-1 ศึก BYD Season 6 ลีกวันโดยศึกฟุตบอล BYD Season 6 ลีกวันในฤดูกาล 2025 เดินหน้าเข้าสู่นัดที่ 3 ของฤดูกาลเกมการแข่งขันเต็มไปด้วยความเข้มข้นและก็เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะแมตช์ที่อุทัยธานี FC เปิดบ้านพ่ายน้องใหม่อยุธยายูไนเต็ดไปแบบขาดลอย 1-4 แม้จะเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่ว่าขุมกำลังของอยุธยายูไนเต็ดเองนั้นกลับเต็มไปด้วยนักเตะมากประสบการณ์ที่เคยโลดแล่นบนไทยลีกมาแล้วหลายรายโดยหนึ่งในคีย์แมนสำคัญก็คือเบโรจน์ป้อมบุภาหรือชื่อเดิมชนานันท์ป้อมบุภาที่ฤดูกาลนี้ระเบิดฟอร์มในการยิงไปถึง3ประตูจากทั้งหมด3นัดแรกแตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาในฤดูกาล 2024 ที่ลงสนามไป10เกมแต่ว่าไม่สามารถผลิตสกอร์ในครั้งนี้ได้เลยโดยการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นการคืนพลังให้กับหัวหอกในวัย 33 ปีรายนี้กลับมาเฉียบคมกันอีกครั้งและก็กำลังจะกลายเป็นความหวังสำคัญในแนวรุกของกองทัพน้องใหม่ไทยลีกซึ่งสถิติของเวโรจน์ป้อมบุภาจากอยุธยานั้น3นัดยิงไป3ประตูสถิติของชนานันท์ป้อมบุภาก่อนจะเปลี่ยนชื่อ260นัด65ประตูโดยสโมสรที่เคยค้าแข้งโอสถสภาเมืองทอง BEC เทโรศาสนะชลบุรี FC แบงคอกยูไนเต็ดและก็ BG ปทุมยูไนเต็ดในครั้งนี้โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเบโรจน์ป้อมบุภางานนี้เปลี่ยนชื่อปุ๊บแจ้งเกิดปั๊บทันที เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชาลวิทย์ตั้งเป้าพาไทยU23 ปีผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายให้จงได้เมื่อนายกช้างศึกU23 ปีเปิดเผยทีมมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ยังคงมีเรื่องที่ต้องพัฒนาอยู่เป้าหมายคือการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายโดยชาลวิทย์แซ่เล้ากองหน้าของทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 23 ปีเผยเป้าหมายของทีมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 รอบคัดเลือกที่เกิดขึ้นโดยการนี้ทางด้านของเจ้าเชฟได้เปิดเผยบอกว่านับตั้งแต่ที่ ชิงแชมป์อาเซียนก็ได้เรียนรู้วิธีการเข้าใจของโค้ชมากขึ้นซึ่งงานนี้แน่นอนว่า ทีมชุดนี้มีความแตกต่างหากไปในทิศทางที่ดีถือว่าไม่ได้มีปัญหาเป้าหมายของเราต้องไปรอบสุดท้ายแต่ก็ยังคงมีเรื่องให้ทีมต้องพัฒนาอีกหลายอย่างสุดท้ายฝากแฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 รอบคัดเลือกกลุ่ม F ของทีมชาติไทยเป็นต่อไปนี้ไทย U23 ปีพบมองโกเลีย U23 ปีวันที่ 3 กันยายนเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม เลบานอน U23 ปีพบกับทางของไทย U23 ปีวันที่ 6 กันยายนเวลา 19:30 น.และก็ U23 ปีไทยพบกับมาเลเซียวันที่ 9 กันยายนเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเช่นกันนะ และนี่ก็เป็นทีมในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ